คาดหวังไทยทำมาตรการพ้นการระบาดโควิดหวังกอดกินบินเที่ยวได้อีกครั้งและต้องเร่งปั๊มจำนวนนักท่องเที่ยว อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการรับฟังนะครับนักธุรกิจต่างๆซึ่งในข่าวเมื่อวานออฟได้บอกว่า3รัฐมนตรีนั้นก็ได้มาวันนี้แหละ16 มิถุนายนที่พูดข่าวนี้แหละแล้วก็คงจะลงข่าวนี้ตอนก่อนที่จะประชุม ของศบคนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็คือรับฟัง3รัฐมนตรีรับฟังนักธุรกิจเพื่อที่จะนำไปเสนอกับท่านศบคอีกรอบนึง ว่าจะทำยังไงให้มีมาตรการครับต้องมีมาตรการอีกแล้วนะว่าให้กลับมา ตามหัวข้อนั่นแหละกอดอ้าวก็ก่อนหน้านี้ต้องอยู่ห่างกันนี่ใช่ไหมมากอดกันได้กินบินเที่ยวปกติอีกครั้งปกตินี่คือปกติของออฟกับปกติของเขาเนี่ยไม่รู้มันเหมือนกันหรือเปล่านะปกติของออฟเนี่ยก็คือ ไม่มีมาตรการอะไรอีกแล้วไม่ว่าจะทั้งคนเดินทางเข้ามาเที่ยวหรือประชาชนในประเทศหรือว่าคนที่ทำธุรกิจทำภาคบริการต่างๆก็คือไอ้เรื่องของ VUCA COVID Free Setting ใส่หน้ากากหรือบลาบลาอะไรเนี่ยก็คือแค่เลิกให้หมดก็จบนะครับนี่คือปกติของออฟแต่ปกติของเขา ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ นี่ก็คงเป็นหลังการประชุมแล้วนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือแตกต่างจากที่พูดวันก่อนไหม ประชุมหมายถึงว่าประชุมรับฟังนะแล้วก็ประชุมศบคก็คือ วันที่ข่าวนี้ลงอยู่แล้วก็คือ17มิถุนา ถือว่าเหมือนเป็นเบื้องหลังแล้วกันนะครับว่า เบื้องหลังว่าก่อนที่จะเสนอเพราะว่าคนเสนอเนี่ยก็คือแน่นอนหลักๆก็ต้อง สาธารณสุขกับท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมว่าเสนอ ว่าเตรียมจะเสนออะไรไปแล้วผลหลังจากประชุมแล้วมันได้ตามที่เขาพูดไว้ไหม ครับก็คือตอนนี้เป็นการจัดงานระดมความเห็นภาคธุรกิจท่องเที่ยวและคมนาคมทำมาตรการเสนอศบค รองรับพ้นระบาดโควิดหวังกอดกินบินเที่ยวใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่นี่ไง อดไม่ได้ย้ำยังต้องเข้มป้องกันและวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วใช้ชีวิตปกติต้องเข้มป้องกันแล้วมันจะยังไงอ่ะ คือตอนนี้นะครับคนไทยก็จริงๆเชื่อว่า หลาย จำนวนเยอะเลยก็ไม่ค่อยอยากจะทำตามมาตรการอะไรกันเพราะว่าเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรร้ายแรงแล้วใช่ไหมแล้วก็กระแสของโลกใบนี้ด้วยที่ไม่ได้มาซีเรียสอะไรกับเรื่องโควิดแล้วฉะนั้น คือตอนนี้ตัวออฟเองกับจีเพิ่งจะกลับมา ในไทยนะครับก็กลับมาตอนวันที่ถึงไทยตอนวันที่15มิถุนา ก็เห็นว่าก็ยังต้องมีมาตรการใส่หน้ากากอยู่เพียงแต่ว่า บางคือคนยังพยายามจะเคร่งครัดแต่ว่าบางครั้ง อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นก็เอาผ้าไปซัก ที่ นั่นแหละแล้วก็ จีเขาก็ลืมใส่หน้ากากไปก็เราก็เคยชินกับไม่ได้ใส่มาตั้งนานแล้วอะใช่ไหมเราก็มีอะแต่เราก็ลืมหยิบไปไงเราเอาผ้าจากในห้องไปซักที่มันจะมีจุดเครื่องซักผ้าอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ลืมปรากฏว่าก็มีคนเห็นแล้วเขาก็นอกจากจะไม่ได้ว่าอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออเนาะ ใส่ไปก็อึดอัดน่ะเราไม่ใส่กันบ้างดีไหมอะไรอย่างนี้หมายถึงคนอื่นนะคนอื่นก็แสดงว่าเขาจริงๆก็ไม่ได้อยากจะใส่กันแล้วแต่ว่าก็คือเหมือนรอประธานใครไม่รู้ประธาน ส่งสัญญาณว่าโอเคให้เลิกจบก็คือทุกคนเนี่ยรอใจจดใจจ่อว่าประธานเมื่อไหร่จะส่งสัญญาณให้เลิกสักทียังจะชักช้าลีลาอะไรกัน จริงๆงานรับฟังพวกนี้ไม่ต้องรับฟังก็ได้คุณรู้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือสงสัยจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วเพราะว่าโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของเขาเนี่ยได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็งานนี้จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับผู้ซึ่งโปรเจกต์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ บอกว่าเป็นเวลากว่า2ปีที่ภาคธุรกิจท่องเที่ยวและการเดินทางของไทยเผชิญกับความยากลำบากจากมาตรการโควิด -19 ของพวกผมใครไม่รู้ <laughs> และการปิดประเทศที่ผ่านมา3กระทรวงคือสาธารณสุขท่องเที่ยวและกีฬา และคมนาคมทำงานร่วมกันหามาตรการต่างๆให้เกิดความสมดุลระหว่างการป้องกันโรคและการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวก็ทั้ง3กระทรวงเนี่ยก็เป็นคนออกมาตรการอะไรเยอะแยะเลยนะ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์โควิดของไทยลดลงทั้งผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมาจากความร่วมมือของประชาชนและผู้ประกอบการที่ทำตามคำแนะนำและฉีดวัคซีนทำให้สท.จุดสามารถเสนอมาตรการผ่อนคลายต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวได้มากขึ้น จำได้ว่าตอนโอมิครอนระบาดหนักๆเนี่ยเขาก็ทำหน้าเครียดอยู่นะระบบประชาชนไม่ให้ความร่วมมือตอนนี้ก็ยกยอกันใหญ่ตั้งแต่1พฤษภารัฐบาลได้ยกเลิกมาตรการเข้าประเทศในรูปแบบ Test and Go นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์เดินทางเข้าไทยได้อย่างเสรีทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยเพิ่มขึ้นเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวไปในทางที่ดีขึ้น จะบอกว่าจริงๆปัจจุบันดูเหมือนจะไม่ค่อยได้เคร่งอยู่แล้วนะ หมายถึงอย่างตอนที่เราลงเครื่องอ่ะแล้วก็ ที่เคยจินตนาการเอาไว้ก็คือเคยเห็นภาพบ้างด้วยแหละว่าก็มีป้ายแขวนอยู่ข้างบนว่า Thailand Pass ใช่ไหมแล้วก็แยกช่องคนไทยกับต่างชาติ แล้ว ทีนี้ของคนไทยเนี่ยช่วงที่มาถึงตอนสัก 6 โมงเช้าเนี่ยสงสัยคนยังน้อยอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะก็เห็นป้ายอยู่นั่นแหละแต่ว่ากลายเป็นว่ามีคนของคนไทยก็มีพนักงานดักอยู่2คนแล้วก็ถามว่าพาสปอร์ตไทยหรือเปล่าใช่เขายืนตรวจกันตรงนั้นเลยเราเคยเห็นภาพว่าเป็นเคาน์เตอร์นั่งตรวจแล้วทีนี้เราก็ เสร็จไปปุ๊บคือเราก็โชว์จากใบฉีดวัคซีนจากมือถือได้ด้วยนะ พอเราก็ดูของช่องของต่างชาติเอ้าและไอ้ที่พวกเคาน์เตอร์อะไรที่เราเคยเห็นในรูปหายไปไหนเราไม่รู้ ก็คือเหมือนเป็นคือเปิดทางเดินไว้ตามปกติแล้วก็อาจจะมีแบบ เคาน์เตอร์ยาวๆอยู่ข้างทางแต่ว่าไม่เห็นมีคนนั่งมีคนนั่งอยู่หลอมแหลมเองอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงที่จะตรวจ Thailand Pass ของต่างชาติเนี่ยก็เลยยังงงๆว่า ดูเหมือนตอนนี้จะไม่ค่อยจะเคร่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าที่ยังยากลำบากกับคนเดินทางอยู่ก็คือเพราะว่าเรายังมีตรวจใบฉีดวัคซีนหรือตรวจอะไรอยู่ฉะนั้นก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยทางต่างประเทศน่ะต้นทางอ่ะเขาก็ อย่างของอัพขึ้นเครื่องจาก ซูริก ที่สนามบินซูริกแล้วเขาก็มีตั้งตรงใกล้ gate ที่จะขึ้นเครื่องอ่ะเขาก็มีตั้งโต๊ะแยกต่างหากเลยตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่านี่คือตรวจของอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ไปตั้งที่ gate คือที่ประตูรอขึ้นเครื่องบินแต่เขามาตั้งตรงทางเดินตรงกลางปรากฏว่าตั้งของที่เข้าไทยนั่นแหละแล้ว ก็คือยังต้องมีแบบว่าเข้าแถวกันยาวเหยียดเลยเพื่อที่จะตรวจใบฉีดวัคซีนแล้วก็ต่างชาติก็ตรวจของ Thailand Pass ก็ยังต้องมีตรวจกันอีกอยู่ดีใช่ไหมแล้วก็เราก็มัน ก็ยังงงว่า ถ้าต้องมีการตรวจแล้วทีนี้กว่าจะได้ตรวจนะตอนแรกเราก็จินตนาการว่าจะตรวจตั้งแต่ตอนที่โหลดกระเป๋า ปรากฏว่าที่ของต่างประเทศเนี่ยหลายที่เขาก็เป็นเครื่องเลยใช่ไหมเครื่องให้แบบโหลดเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องผ่านพนักงานใช่ไหมทีนี้เราก็กระเป๋าเราโหลดไปแล้วผ่านเครื่อง ไม่ได้เจอหน้าพนักงานเลยแล้วกว่าจะไปตรวจอะไรทีนึงก็คือกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วทีนี้ถ้าใครที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็โหลดกระเป๋าไปแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาตรวจตอนก่อนขึ้นเครื่องปุ๊บปรากฏว่าอ้าวไม่มีใบคนไม่ฉีดวัคซีนไม่มีใบตรวจโควิดบ้างหรือว่าคนไม่ได้ทำ Thailand Pass มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยังไง เพราะว่ากระเป๋าไปแล้วอะจะไปแบบว่าไปติดต่อว่าเอากระเป๋าลงจากเครื่องก่อนอย่างเงี้ยเหรอ ก็เลยเพิ่งมาอ๋อทีหลังว่าอ๋อที่เขามีพูดเหมือนกับว่าจะมีตรวจตอนลงเครื่องที่ไทยคืออย่างนี้นี่เองใครที่แบบบังเอิญเล็ดลอดมาว่าไม่ได้ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องเขาอาจจะมีตรวจ แบบว่าคือให้ขึ้นมาได้แต่ว่าก็จะมาให้ตรวจที่ไทยแล้วเกิดว่ามาติดโควิดคือตรวจเจอขึ้นมาปุ๊บก็ยังไงไม่รู้ต่ออย่างเงี้ยก็คือสำหรับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไม่ได้ตรวจตั้งแต่ตอนโหลดกระเป๋าแต่เพิ่งมาตรวจตอนหน้าเกตแล้วเกิดใครไม่มีขึ้นมาจะไปตามกระเป๋าคืนก็ไม่ได้ฉะนั้นก็เลยอาจจะปล่อยขึ้นเครื่องมาได้แล้วก็มาตรวจอีกทีหนึ่งที่ไทยหรือเปล่า อันนี้หมายถึงคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็หรือคนที่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ทำ Thailand Pass มานะครับกลับมาต่อที่ข่าวก็ เขาบอกว่า จากการรับฟังความคิดเห็นเบื้องต้นพบว่าตัวแทนทั้งภาครัฐและผู้ประกอบการต่างแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันเสนอแนวทางพาประเทศไทยก้าวข้าม วิกฤตบนความปลอดภัยของประชาชน กระตุ้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเอาเป็นว่าถ้ายังมีห้อยท้ายว่าบนความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยนะก็ยังต้องระแวง เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำเป็น แต่ว่าบนความปลอดภัยก็คือมันไม่ได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ใช่ไหมมันก็ต้องมีขั้นมีตอนอะไรอีกอยู่ดี อย่างเช่นคอนโดที่ออฟมาอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมาอยู่ชั่วคราวเพื่อที่จะไปต่อที่อื่นในเดือนถัดไปเนี่ยเขาก็มีแปะอยู่ตลอดทางเลยนะตั้งแต่รั้วทางเข้าแล้วให้ใส่หน้ากาก แล้วก็เปิดเข้าไปแบบ ไอ้ทาง อะไรนะกลางแจ้งก็ให้ใส่ในตึกก็ให้ใส่หมดเลย นี่คือช่วงที่ควรจะผ่อนคลายอะไรต่างๆเลยแล้วเขาก็ยังให้ใส่อยู่เนี่ย ก็คือบนความปลอดภัยของประชาชนไง คือเขาก็ไม่ได้ผิดอ่ะมันต้องรอไอ้เนี่ยรอไอ้ประธานเนี่ยแหละ เมื่อไหร่จะบอกสักทีว่าให้เลิก เนี่ยปลดล็อกมาตรการที่ไม่จำเป็นต่างๆเพื่อเดินหน้าเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นต่อไป ครับไม่ต้องมีคำว่าโรคประจำถิ่นได้ไหมเพื่อให้ใช้ชีวิตปกติไปเลยเพราะว่ามีคำว่าโรคประจำถิ่นหมายความว่าต้องมีอะไรเพื่อจะมาตรการอะไรเพื่อให้เป็นโรคประจำถิ่นอีกโดยผู้ประกอบการต้องการให้กระทรวงท่องเที่ยวแจ้งแผนกระตุ้นนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมและปรับตัวได้ ให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกในการเดินทางของนักท่องเที่ยวและให้สาธารณสุขเตรียมพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขต่อไป ออกมาตรการผ่อนคลายต่างๆคำว่ายังมีมาตรการผ่อน แม้แต่คำว่ามาตรการผ่อนคลายก็คือแสดงว่ายังมีมาตรการใช่ไหม และคำแนะนำให้ประชาชนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งทางสาธารณสุขได้เตรียมพร้อมการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ก็ยังไม่ได้บอกอยู่ดีว่าจะให้อะไรกินกอดเที่ยวอะไรเหมือนหัวข้อมันคืออะไร เหมือนเป็นงานจัดมาอวยกันเองเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่รู้กันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็อีกนิดนึงก็คือข่าวที่2ททท.เร่งปั๊มนักท่องเที่ยวลุกหนักสมรภูมิใกล้ไกลชายแดน สังเกตว่าต่อให้ แม้แต่เลิก Thailand Pass ไปคนก็ยังจะ มาน้อยอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเสียที่สร้างเอาไว้เยอะแยะแล้วก็ถึงแม้จะเลิก Thailand Pass ก็ยังต้องมีตรวจใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดอยู่ดีคือเรียกได้ว่าไม่ได้ ก้าวหน้ากว่าคนอื่นเขาก็แค่อาจจะมายืนอยู่จุดใกล้เคียงกันกับประเทศในเอเชียที่เขา ผ่อนคลายปลดล็อกอะไรกันไปล่วงหน้ากว่าเราแล้วเท่านั้นเอง ไม่ได้นำหน้ากว่าเขา เพราะในเวลานี้แม้แต่ตั๋วเครื่องบินก็แพงขึ้นค่าน้ำมันมันแพงตั๋วเครื่องบินก็แพงขึ้น แล้วก็การมาเนี่ยคือเขาก็ต้องจ่ายมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมค่าใช้จ่ายแพงขึ้นแล้วถ้ายังมีอะไรยุ่งยากเนี่ยเขาก็คงต้องพยายามไปหาที่อื่นที่มันใกล้เคียงกันแต่ถูกกว่าแล้วก็ไม่ยุ่งยากเท่า ก็คือตลาดของคนที่จะมาเที่ยวไทยเนี่ยก็จะมีทั้งระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ใช่ไหมครับถ้าเป็นของยุโรปเนี่ยอันดับต้นๆในนี้บอกว่าเป็น UK กับเยอรมนี สิ่งที่ทางการท่องเที่ยวเขาจะเน้นก็คือเน้นกลุ่มที่มีการเดินทางมาเป็นครอบครัว เน้นยังไงไม่รู้ และกลุ่ม millennial ซึ่งมีอายุ 24 ปีขึ้นไป ซึ่งจะมีการใช้จ่ายสูง นี่คือคาดหวังวางเป้าไว้ต้องมีการใช้จ่ายสูง ส่วนกลุ่ม LGBTIAQA+ ย่อเยอะ ประเมินว่าจะเป็นกลุ่มที่มีการท่องเที่ยวเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการใช้จ่ายสูง ก็จะพยายามเจาะกลุ่มดังกล่าวโดยใช้สื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อนำเสนอว่าไทยเนี่ยนะเป็นปลายทางที่เป็นมิตรกับกลุ่ม LGBTIAQA+ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยย่อมาจากอะไรบ้าง แค่สงสัยว่าประเทศไทยเนี่ยเหรอที่เป็นมิตรกับกลุ่มนี้ คือจะพูดยังไงก็พูดได้นะ เจรจาให้รัสเซียกลับมาบินตรง เพราะว่าตอนช่วงนี้ยังสงครามยังยืดเยื้ออยู่ใช่ไหมททท.จะพยายามประสานความร่วมมือให้มีเที่ยวบินตรงจากรัสเซียกลับมาให้บริการอีกครั้งในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ อันนี้เราเอาอ่านแบบแค่ข้ามๆนะครับ อินเดียตลาดอันดับหนึ่งของตลาดเอเชีย ซึ่งยังได้แค่วีซ่า on arrival เราก็เห็นนะตอนที่ลงเครื่องก็เห็นมีป้ายอยู่วีซ่า on arrival ก็คือไม่ใช่ฟรีวีซ่าฟรีวีซ่านั้นไม่ต้องทำอะไรเลย ก็เข้ามาอยู่ได้ 30 วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีก 30 ที่ตม.ใกล้บ้านไปจ่ายเงิน 1,900 แต่ว่าวีซ่า on arrival นั้นต้องมาทำที่สนามบิน กรอกเอกสารจ่ายเงินประมาณเท่าไหร่ 1,500 ถึง 2,000 ไม่แน่ใจ ถ้าจะต่อก็ต่อได้แต่ต่อได้อีกแค่ 7 วันมั้งถ้าไม่แน่ใจ คือให้เขาน้อยมาก คือมีอยู่ข่าวหนึ่งออฟก็พูดเรื่องนี้ฮะเราทำไมเราไม่ให้ฟรีวีซ่ากับจีนกับอินเดีย แล้วมีความคอมเมนต์หนึ่งแย้งว่าโอ้ยมีคนสารพัดแบบเข้ามา มีทั้งพวกมิจฉาชีพ ทั้งโจรทั้งอะไรเข้ามาจากสองประเทศนี้ ฉะนั้นเราไม่ได้ให้เขานั่นแหละถูกต้องแล้ว ซึ่งออฟขอให้ความเห็นแย้ง ทำไมเราจะต้องให้แค่คนส่วนน้อยเนี่ย มาทำให้เราเสียโอกาส มันมีทุกประเทศนั่นแหละ ไม่ใช่เฉพาะจีนกับอินเดียหรอก แต่ว่าเป็นเพราะความระแวงของเราเรื่องนี้ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นว่าคนทำเสียแค่นิดเดียวไปกระเทือนคนส่วนใหญ่ ก็เหมือนกับที่หลายๆคนมักจะบอกว่าที่ยุโรปเขาไม่ให้ ที่ยุโรปเขาไม่ให้ฟรีวีซ่ากับเราเนี่ย คือเมื่อก่อนอาจจะเคยได้ก็ได้ละมั้ง แต่ปัจจุบันคนไทยต้องขอวีซ่าจะไปยุโรปเนี่ย ก็เพราะมีคนไทยไปทำเสียไว้ ว่าไปลักลอบหนีเข้าเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งออฟก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าอันนั้นก็เหมือนกันก็คือ คือเอาว่ามันไม่เชิงหรอกมันเกี่ยวกับการเจรจาของรัฐบาล ไม่งั้นแล้วทำไมมาเลเซียได้อะ แสดงว่ามาเลเซียนี้ไม่มีปัญหาหรือ ดังนั้นเหมือนกันก็คือถ้าเกิดเราไป ขี้กังวลกับคนกลุ่มน้อยที่อาจจะมาสร้างปัญหาเนี่ยเราก็เสียโอกาสจากคนกลุ่มใหญ่ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็ได้ ฟรีวีซ่าเข้าไทยเหมือนกัน30วัน อาจจะมีแต่เมียนมามั้งถ้าจำไม่ผิดจะได้แค่14อ้าวแล้วทำไมทีอย่างนี้ทำไมได้อะทำไมเราไม่ระแวงเขาหรือ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวอินเดียครองส่วนแบ่งสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยตามด้วยมาเลเซียสิงคโปร์และออสเตรเลียนี่ขนาดว่าไม่ได้ฟรีวีซ่านะ คือขอวีซ่าเข้ามาได้วีซ่าท่องเที่ยวขอเข้ามาได้แต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนก็ต้องขออีกใช่ไหมกว่าจะเข้ามาได้ โอ้แล้วตอนนี้โฆษณาเลยไทยเป็นจุดหมายแรกของจีนพบว่าจากการไปออกงานพบว่ามีนักท่องเที่ยวจีนยังคงมีความต้องการจะมาไทยโดยหากทางการจีนมีการผ่อนคลายมาตรการเดินทางต่างๆไทยยังเป็นจุดหมายแรกๆที่นักท่องเที่ยวจีนเลือกเดินทางมาจริงเหรอ สงสัยเขาลืมกันไปแล้วมั้งเพราะว่าก่อนโควิดเคยมีประเด็นเรื่องเรือล่มเรือนักท่องเที่ยวจีนล่มเสร็จแล้วเขาก็ มีการทางเน็ตน่ะชาวเน็ตก็มีการแบนว่าไม่เขาเรียกอะไรนะจะไม่มาไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาลืมกันไปแล้วมั้ง ก็สุดท้ายนะครับก็คือสังเกตว่าสิ่งที่ทาง หน่วยงานนี้เขาทำก็ไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องเป็นฝ่ายขายอยู่แล้วใช่ไหมก็มีแต่ไปออกงานไปโฆษณาไปขายขายขายแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่มันเป็นปัญหา เชิงโครงสร้างละมั้งหรือยังไงที่เราเจอตอนที่อย่างตอนที่ จากสนามบินเข้าเมืองเนี่ยก็ เราก็เรียกรถมารับใช่ไหมแล้วเขาก็คุยกันเขาก็ ถามเขาเรื่องกระเช้า ว่า ถ้าเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็มีทำรถสองแถวแดงด้วยหรืออะไรเงี้ยว่าถ้าเกิด ประเทศไทยเนี่ยเห็นภาคเหนือเนี่ยดอยเยอะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกระเช้าอ่ะแล้วเขาจะคิดยังไง เราก็เตรียมโดรนไว้ด้วยแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเขาก็พานักท่องเที่ยวเที่ยวด้วยใช่ไหมก็ต้องเป็นคนที่ขับพาขึ้นเขาอยู่ด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมโดรนไว้ละปรากฏว่าเขาบอกดี ถ้ามีดีเชื่อว่าจะมีคนมาเยอะแยะเลยอ้าวตรงกันข้ามอุ้ยไหนว่าคนท้องถิ่นต่อต้านไงแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าที่มันทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่า ของทางการไทยเนี่ยเขางก เขาไม่ยอมรับผิดชอบอะไร จริงๆมีเอกชนอยากทำเยอะแยะเนี่ยปัญหาเชิงโครงสร้าง เมื่อก่อนเคยมีนี่กระเช้าขึ้นภูกระดึงหมายถึงเป็นข่าวว่าคนจะทำอ่ะ ปรากฏว่ายังไงตอนนี้เงียบไปแล้ว เนี่ยเอาแต่ไปขายอ่ะ หน่วยงานชื่อเนี่ยก็เลยคาดหวังว่าทำไมไม่ทำเรื่องของแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในประเทศบ้างไทยถ้าไทยมีกระเช้าเนี่ยรับรองเลยไม่ใช่เฉพาะต่างชาติอ่ะทางของคนในประเทศเองเขาก็จะแห่กันมาเที่ยวจุดไหนที่มีเนี่ยเขาก็จะชอบเที่ยวกันเพราะว่ามันประหยัดเวลาแล้วมันก็สะดวกดูสวย มานั่งรถสองแถวขึ้นไปเนี่ยทั้งเวียนหัวจะอ้วกทั้งไม่เห็นวิวใช่ไหมกระเช้าเนี่ยดีกว่าเยอะ แค่เนี้ยก็ยังไม่ได้ทำเลยเอาแต่ไปขายขายขาย ครับก็บ่นอีกรอบหนึ่งสำหรับหน่วยงานนี้นะครับแล้วก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ